อายุ สี่สิบ ควรกินอาหารเสริมอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่งคือคอลลาเจนไทป์วันส่วนใหญ่ก็ได้จากปลาทะเล ราคาย่อมเยาหาซื้อง่าย หนึ่งซองหรือประมาณ สิบ กรัมเนี่ยจะป้องกันผมร่วง ป้องกันผมหงอก ป้องกันผมบาง ป้องกันเล็บฉีกขาดง่าย ป้องกันริ้วรอย สอง คือวิตามิน B กับวิตามิน C จากธรรมชาติ ทำไมต้องเป็น B กับ C เพราะว่า สอง ตัวนี้เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ เวลาที่เรารับประทานเข้าไปตอนเช้า มันก็จะถูกขับออก ในวันถัดไป ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันขับออกทางปัสสาวะ ดังนั้นมันไม่ได้สะสมในร่างกายเหมือนเราทานวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นกลุ่ม เอ ดี อี เค ดังนั้น วิตามิน B กับวิตามิน C ต้องทานทุกวันตลอดชีวิตให้เพียงพอ ข้อที่สามที่ขาดไม่ได้คือแอสตาแซนทีน เพราะว่าแอสตาแซนทีนเนี่ยต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศเลย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ เทียบเท่ากับมะนาวประมาณ หกพัน ลูก ดังนั้นทานแอสตาแซนทีนเนี่ยนอกจากจะแก่ช้าและป้องกันหลอดเลือดเสื่อม ป้องกันคอลลาเจนในร่างกายเราเสื่อม ป้องกันริ้วรอย ป้องกันมะเร็ง ข้อที่สี่ที่ขาดไม่ได้เลยในปัจจุบันเนี่ยคือ คิว เท็น กับ เอ็น เอ ดี บวก เพราะทั้งสองตัวนี้ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผลิตพลังงานที่เราเรียกว่า เอ ที พี มากขึ้น พอมันกระตุ้นการสร้างพลังงาน มันก็เลยเพิ่มพลังงานทุกส่วนตั้งแต่เส้นผมบนศีรษะจะหลดปลายเท้า กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานก็เลยทำให้ระบบการเผาผลาญดีขึ้น ดังนั้นใครที่อ้วนง่ายก็ควรจะทาน คิว เท็น เอ็น เอ ดี บวกทุกวัน ส่วนตัวไม่แนะนำให้กินอาหารเสริมทุกตัวบนโลกใบนี้นะครับ มันมีเป็นพันๆตัวเป็นหมื่นตัวเลย ให้เลือกเฉพาะสารอาหารที่เราคิดว่าเรากินไม่เพียงพอ หรือสารอาหารที่เราจำเป็นต้องกินให้ถึงเขาเรียก optimal dose ก็คือโดสที่เราต้องการเพื่อทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนผมกินยี่ห้อไหนบ้างนะครับ ก็สามารถสอบถามแอดมินหลังไมค์ได้ครับ